ที่เดินทางกลับมา แค่อยากเห็นหน้าเธอ แค่อยากรู้ว่าเธอสบายดีใช่ไหม อาจเป็นแค่ครั้งเดียว ไม่มีครั้งต่อไป ที่เราจะได้กลับมาพบกัน อีกครั้งในวันนี้
มึงกับกูต้องได้เจอกันอีกแน่
เหตุการณ์ก็คือจะย้อนไปเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีก่อนนายแย้มอ่ะเขาก็พึมพำเสียงเขาพูดแบบไอ้วลีแปลกๆนี้จบเขาก็หันกลับมามองแม่ผมแล้วก็ยิ้มครับลางสังหรณ์ของของแม่บอกไปว่าคนที่นั่งบนเตียงอ่ะไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่น้อง
พี่แยมน่ากลัวยังไงไม่รู้อะ หน้าแบบ